คำว่ารูหู รออูรู หออูหู รอเรือหรือลอลิง รอเรือนะคะ รูหูแต่งประโยค ว่าอะไรดีคะ ใครจะแต่ง แม่เขี่ยหูแล้วคำว่ารูหายไปไหนล่ะ แม่เขี่ยรูหู เอาให้พี่ด้วยเหรอคะ
ใช่
โอเค แม่เขี่ยรูหูให้พี่ เอ๊ะคำว่าเขี่ยนี่เขียนยากจังอ่ะ เอาคำอื่นได้ไหมที่น้องเขียนเป็น
ขอเอียดอ
แม่ แม่ทำอะไร
แม่ แม่
แม่ดูรูหูให้พี่มันจะง่ายกว่ายาวสักนิดแต่คำว่า มันจะเขียนคำได้ง่ายกว่าใช่ไหมแม่มอแอแม่ไม้เอก แม่ ดออูดู รออูรู หออูหู หอไอไหไม่โทให้ พออีพีไม่เอกพี่ แม่ดูรูหูให้พี่ พี่อาจจะเอาอะไรใส่ในรูหู เอ๊ะมันดีไหมคะ เอาอะไรใส่ในรูหู ไม่ดีนะคะ
ก็ไม่ดี คือมันไปติดในรู
อืม ใช่ แล้วต้องทำยังไงล่ะ ไปโรงพยาบาลนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเด็กๆ เอาอะไรใส่ไปในรูหูได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
ใส่ไม่ได้ ที่เขาเรื่องเล่าแล้วว่าถ้าเราเอาของเล่นเข้าไปในหูมันอาจจะติดแล้วมันเอาไม่ออก ต้องเอาอะไรบางอย่างที่มันขีบได้เข้าไปในหูแล้วก็เอาออกมาได้
ไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเอาเข้าไปในรูหูได้ไหมคะ ไม่ได้ เริ่มเขียนได้เลยค่ะ
หนูเคยแมงวันเข้าหูหนูทีเดียวหนูไปหาหมอเอาออก
โอเค เริ่มเขียนได้เลยค่ะ เรื่องคำว่ารูหูอย่างเดียวนะ มีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยเนาะเขียนได้เลย เขียนได้เลย
หนูเคยเห็นในคลิปแล้ว
จ้า
แล้วก็